เชิญท่านฐิติมาฉายแสงครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันมีเรื่องร้องเรียน2เรื่องนะคะในวันนี้คือเมื่อวานนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากคุณทองหล่อเฉยสวัสดิ์ซึ่งเป็นกรรมการลุ่มน้ำบางปะกงภาคเกษตรกรรมของสทนช.ว่ามีปัญหาตรงคลองชลประทานกม 96+271 ตรงแยกหนองปลาตะเพียนถนนหลวงสาย304ตำบลท่าทองหลางอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเริ่มจากปากคลองซอย2ขวาจนถึงปลายคลองระยะทาง 10.5 กิโลเมตรและคลองชลประทานกม 99+354 เริ่มจากปากคลองซอย1จนถึงปลายคลองระยะทาง 15 กิโลเมตรคือทั้งสองคลองนี้เป็นของชลประทานท่าลาดค่ะปัญหาก็คือว่ามวลน้ำเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านช่องใต้สะพานไปยังบริเวณพื้นที่ปลายคลองได้เนื่องจากความกว้างของคลองเนี่ย4 เมตรลึก 1.8 แต่ช่องผ่านใต้สะพานแคบเหลือเพียง3 เมตรและมีต้นไม้ต้นหญ้าวัชพืชมาขวางทางเต็มไปหมดทำให้มวลน้ำเนี่ยไหลผ่านไปได้น้อยก็ส่งผลให้ประชาชนในตำบลเมืองเก่าอำเภอพนมสารคามและตำบลเมืองใหม่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรารวม 2,567 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนไม่มีน้ำเพียงพอในการทำการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวค่ะและในอีกไม่นานนี้แผนงานของแขวงการทางฉะเชิงเทราก็จะมีการขยายทางหลวงเป็น8 เลนจากแยกหนองปลาตะเพียนถึงอำเภอพนมสารคามระยะทาง 12 กิโลเมตรดังนั้นจึงขอเรียนปรึกษาว่าทั้ง2จุดดังกล่าวเนี่ยจะสามารถรื้อสะพานเก่าออกพร้อมขยายคลองชลประทานใต้สะพานเดิมให้มีความกว้างและลึกเท่ากับขนาดคลองได้หรือไม่ก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางแก้ปัญหาด้วยนะคะเรื่องที่2ค่ะท่านประธานคะได้รับการร้องเรียนจากคุณดอนทองพวกเราจากทาง Facebook Page นะคะว่าจุดกลับรถบริเวณธนาคารกรุงไทยก่อนถึงทางเข้าวัดดอนทองถนนสุขประยูรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นไม่มีไฟส่องสว่างทำให้เวลากลางคืนมืดมากจนมองไม่เห็นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ขอให้แขวงการทางฉะเชิงเทราแก้ไขปัญหานี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ